พูดถึงเรื่องของแผ่นดินไหวนะคะเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปว่ามันมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าแหมงบที่ใช้ในการเยียวยาค่าซ่อมบ้านค่าวัสดุต่างๆเนี่ยที่เราได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวเนี่ยทำไมเยียวยาน้อยจังนะคะก็นำไปสู่การประชุมหารือของประธานกรรมาธิการงบประมาณของวุฒิสภาเนี่ยนะคะเขาก็หารือกันเรื่องนี้และออกมาชี้แจงเลยว่าใครก็ตามที่ได้งบประมาณในการเยียวยาน้อยเกินไปเนี่ยสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นะคะเรื่องนี้เปิดเผยโดยคุณอลงกตวรกีค่ะประธานกรรมาธิการงบประมาณวุฒิสภาท่านนำการประชุมนะคะวาระการประชุมเนี่ยก็เป็นการพิจารณาความคืบหน้าในการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวค่ะโดยในที่ประชุมได้สอบถามถึงหลักเกณฑ์การจ่ายเงินชดเชยค่าเสียหายเพราะมีข่าวบางคนเนี่ยได้70 บาทบางคนเนี่ยได้300 บาทมันไม่พอด้วยซ้ำคุณอลงกตก็เลยชี้แจงค่ะว่าการจ่ายเงินเนี่ยจะยึดตามหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีพิเศษกรณีฉุกเฉินเท่าที่จ่ายจริงหลังละไม่เกิน 49,500 บาทถ้าการชดเชยเยียวยาทุกกรณีมีผู้ยื่นคำร้องไม่พอใจและไม่ยอมรับการชดเชยที่กำหนดคุณสามารถร้องอุทธรณ์ตามกระบวนการปกครองได้ฟังเพิ่มเติมจากคุณอลงกตค่ะ
มีทั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันมีระเบียบของกรมบัญชีกลางและระเบียบของกระทรวงพาณิชย์กำหนดว่าเช่น ร้าวเท่านี้ จะชดเชยยังไง ชำรุดขนาดนี้ชดเชยยังไงฝาผนังเป็นยังไงซึ่งกระบวนการนี้นะครับมันมีระเบียบกระทรวงการคลังและก็ระเบียบโดยกรมบัญชีกลางและก็กระทรวงพาณิชย์กำหนดระเบียบไว้อันนี้จะคล้ายกับกรณีที่มันเป็นระเบียบที่ใช้อยู่แล้วคือกรณี มันไม่ใช่กรณีมันรวมถึงกรณีในต่างจังหวัดเนี่ยครับถ้าท่านเคยเห็นคือกรณี การเกิดเพลิงไหม้
ทีนี้ถามว่าวงเงินที่กำหนดเนี่ยเหมาะสมไหมนะคะท่านสวบอกว่าถ้าจะมีการปรับระเบียบเนี่ยต้องไปแก้ระเบียบของกระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์ซึ่งก็จะเป็นเคสพิเศษเหมือนตอนน้ำท่วมภาคเหนือที่ต้องใช้มติครม.ก็พบว่าความเสียหายเนี่ยมันมากเกินกว่าระเบียบที่มีอันนี้เป็นเรื่องของข้อกฎหมายถ้าการชดเชยเยียวยาทุกกรณีมีผู้ยื่นคำร้องขอชดเชยไม่พอใจและไม่ยอมรับเนี่ยคุณอุทธรณ์ได้เลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยทางกรรมาธิการท่านตั้งข้อสังเกตด้วยว่าเรื่องนี้มันเป็นความเสียหายมากเกินกว่าที่ระเบียบกำหนดมันต้องเยียวยามากกว่านี้ซึ่งบทบาทของสวเนี่ยมีหน้าที่ตรวจสอบและแก้กฎหมายดังนั้นเดี๋ยวจะเสนอเรื่องการปรับวงเงินให้มากกว่าปัจจุบันและในระเบียบเดิมจะตีเป็นการเหมาจ่ายก็จะรวมค่าแรงให้ด้วยแต่ที่มีความเป็นห่วงคือค่าวัสดุอุปกรณ์เนี่ยมันอาจจะไม่สอดคล้องกับราคาปัจจุบันค่ะ ค่ะพี่เอกคะก็เป็นความเคลื่อนไหวจากทางสวนะคะที่ออกมาเรียกร้องในเรื่องของการแก้กฎระเบียบค่ะ
ครับ ครับ ครับจริงๆแล้วถ้าเกิดมองเรื่องนี้เนี่ย ในเรื่องของแผ่นดินไหวเราต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับถ้าเราพูดถึงปัญหาเรื่องของอุทกภัยต่างๆเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยกว่าเพราะฉะนั้นผมเข้าใจเรื่องความเดือดร้อนนะครับแล้วก็ค่าชดเชยที่มันไม่เพียงพอแต่ถ้าเราเข้ามาตรรกะดีๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าปัญหาพื้นฐานหลายอย่างต้องได้รับการแก้ไขด่วนมากกว่าผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องการปัญหาสุขภาพเบื้องต้นนะฮะผมอยากให้คนไทยทุกคนเข้าถึงการรักษาที่เร็วแล้วก็ปลอดภัยมากกว่าผมไม่ได้บอกเรื่องแผ่นดินไหว ไม่ควรที่จะปรับค่าใช้จ่ายขึ้นนะครับแต่ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องด่วนและไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆมันมีเรื่องด่วนที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยที่เราควรจะแก้ไขมากกว่านะครับหลายๆเรื่องนะครับเรื่องนี้ก็ต้องลองดูครับก็ต้องดูในการแก้ไขกฎหมายซึ่งผมคิดว่าคงไม่เร็วนะครับคงไม่เร็วครับ
นะคะก็เดินหน้ากันอยู่นะคะเรื่องว่าจะปรับค่าชดเชยเยียวยาอย่างไรให้เป็นธรรมมากขึ้น
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True d t แทกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก